สวัสดีครับ วันนี้ก็มาตกปลาชะโดหมายเดิมนะครับ ต่อจาก อี พี หนึ่งครับ เนื่องจากตกขี้ปลาทูแล้วปลามันไม่ยอมกินนะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยเปลี่ยนเหยื่อมาเป็น เหยื่อปลอมนะครับผมตัวนี้เลยนะครับ ก็สำหรับงานชะโดนะครับ ก็จะเป็นสาย พี อี เบอร์สองนะครับ เบสก็จะเป็นเวทสิบยี่สิบนะครับ ส่วนรอกเป็น เอส แอล เอ็กซ์ ดี ซี นะครับผมก็ลองมาดูกันนะครับ ว่าปลามันจะกินไหม ลองไปดูครับผม นี่ก็เป็นหมายเรานะครับ ดูดิว่ามันจะกินไหม ผมมาลึกอยู่นะครับ ตอนนั้นหนุนตรงนั้นนะครับ มันกัดไปแต่มันกัดผิด เดี๋ยวลองตีอีกทีดู กัดผิดนะครับผมกัดผิด ตีย้ำตีย้ำนะครับผม